ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องเกี่ยวกับ หลวงพ่อขาว วัดเกาะเกียง หมู่ที่ 5 บ้านเกาะเกียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี พระพุทธรูปสำคัญที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีตำนานนะครับ หรือมีเรื่องเล่าที่บอกขานเกี่ยวกับพระพุทธรูปลอยน้ำนะครับ <coughs> ซึ่งบัดนี้นะฮะ ได้กระเทาะออกลอกทองสำลอกทองออกมาแล้วนะฮะ ดังที่ผมเคยเล่าให้ถึงในตอนที่ 1นะครับ นั่นคือองค์พระประธานองค์กลางนะครับ แต่องค์ด้านข้างนะครับ องค์ด้านข้างนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้านะครับ อีกสององค์นะครับ เป็นภาพแล้วนะครับ <coughs> ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ หินทรายขาวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็แสดงว่าพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้มาพร้อมกันนะครับ มาพร้อมกันมาประดิษฐานอยู่ณวัดเกาะเกียงพร้อมกัน เพียงแต่นะครับ ขนาดหน้าตักนะครับ ขนาดหน้าตักที่แตกต่างกันนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ เนื้อในนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในยุคเดียวกันสมัยเดียวกัน ดังที่ผมเคยนะครับ บอกถึงข้อสันนิษฐานนะครับ แล้วก็ข้อพิสูจน์ชัดนะ โดยการลอกทองที่ปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนสำลอกทองนะครับ ที่เป็นปูนพอกนะครับ ก็จะเก็บงำนำมาทำเป็นเนื้อหามวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลในโอกาสหน้านะครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะครับ นะนี่ก็องค์ที่อยู่ขวามือนะครับ เป็นพระรุ่นเดียวสมัยเดียวกัน แล้วก็เป็นปางเดียวกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็ยังมีคำบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ ที่บอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะตอนที่ยังไม่ได้สร้างพระอุโบสถคุมนะครับ หลวงพ่อขาวนะฮะทั้งสามองค์นะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ในกลางแจ้งนะครับ ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่คนโบราณ คนที่ทันยุคในสมัยก่อนนะฮะก็จะมาจุดตะเกียงนะครับ จุดตะเกียงส่องสว่างเอาไว้ให้เห็นเป็นสัญลักษณ์นะฮะว่าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ให้ผู้ที่เดินทางสัญจรไปทางเรือเห็นนะครับ ก็มีเรื่องเล่ากันมาประมาณนี้นะ ทุกวันนะครับ ก็จะต้องมีคนมาทำหน้าที่จุดตะเกียงนะครับพอตอนเช้าก็จะต้องมีคนมาทำหน้าที่ดับตะเกียงนะครับ ก็จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันมานะครับ ก็จะเป็น ผู้คนในละแวกย่านแถวนั้นนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะเห็นกันนะครับ นะฮะพอเมื่อเราเห็นองค์จริงแล้วเนี่ยก็จะมีข้อสันนิษฐานว่านะครับ เป็นพระพุทธรูปหินทรายที่ อยู่ในยุคสมัยนะครับ ความนิยมของกรุงศรีอยุธยา นะครับ วัดโบราณนะครับ วัดโบราณที่ตั้งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา หลายๆแห่งหลายๆที่นะฮะเขาจะปรากฏพระพุทธรูปหินทรายเนี่ยนะฮะหินทรายขาวมั่งหินทรายแดงมั่งนะฮะ เป็น พระพุทธรูปที่นำมาประดิษฐานอยู่ตามวัดที่เรียงรายอยู่หลายๆวัดนะครับ ดังที่เขาเล่ากันบอกกันนะฮะแล้วแต่ละวัดก็มีความสัมพันธ์กับชาวมอญทั้งสิ้นนะครับ ชาวมอญทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นก็เรื่องราวก็คงจะ ประมวลได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับที่จะเป็นหลักฐานทางโบราณคดี ก็ต้องให้รอกรมศิลปากรเขาออกหนังสือยืนยันมานะครับ แล้วก็ให้เขารับรองขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุ นะครับ เพื่อจะได้มีหลักฐาน นะครับ ที่สามารถพิสูจน์ยืนยันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคนนั้นบอกทีคนนี้บอกทีสันนิษฐานไปนู่นไปนี่นะครับ ก็คุยกันโอ้โหเป็น นะ เรื่องราวใหญ่โตเลยนะครับกับเพื่อน ก็พักพวกเพื่อนฝูงกันเองนะฮะ มาคุยกันโอ้โหต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้พี่ต้อง เฝ้าระวังรักษาอย่าให้ใครมา กระเทาะขุดตัด เอาไปได้เพราะข้างในเป็นพระพุทธรูปทองคำนะครับ เป็นพระพุทธรูปหินอุกกาบาต นะซึ่งมันมีอายุเป็นหมื่นๆปี ทำอย่างกับฮ่องเต้ในหนังจีน นะครับ ก็มา เขาเรียก ใส่สีตีไข่นะครับใส่สีตีไข่กันสักยกใหญ่ นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะ ต่อเนื่องเชื่อมโยงต่อจากนี้ก็คือ วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลที่จัดสร้าง นะครับ ที่จัดสร้าง เป็นรูปเคารพหรือรูปเหมือนของหลวงพ่อขาวนะครับ หลวงพ่อขาววัดเกาะเกียง นะครับ ก็ให้พอได้ จำแนกแจกจ่ายศึกษากันนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยนะครับดังที่เราทราบกันมานะครับ ว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับ สร้างกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นกล่าวกันว่าเป็นยุคที่ สร้างพระอุโบสถนะครับสร้างพระอุโบสถ นะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลอง นะครับอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2536 นะครับถ้าจากการสืบเสาะค้นหาแล้วนะครับสอบถามแล้ว ก็คงจะไม่ได้นะครับคงจะไม่ได้ข้อมูล อะไรนะครับเพราะถือว่าระยะเวลาเนี่ยมันเนิ่นนาน นะครับเนิ่นนานเกือบ40 ปีได้เกือบ40 ปีเกือบ50 ปีได้ นะครับเพราะว่าปีนี้พุทธศักราช 2566 นะถ้า ลบปี 17 ออกไปก็จะประมาณ 49 ปี นะครับ เรื่องราวของเหรียญรุ่นแรกนะครับก็คงจะต้องบอกอย่างนี้ผมก็คงต้องยก เอาไว้นะครับยกเอาไว้เพราะว่าเจ้าของนะเจ้าของที่เขาถือครองอยู่เนี่ย นะครับเขาห่วงมากนะครับห่วงมากแม้กระทั่งดูเขายังไม่ให้ผมดูเลย นะครับแล้วจะไปเอ่ยปากขอเอามาถ่ายรูปทำเป็นพระ ดาราองค์ในแบบก็คงไม่ได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะครับมีบางคนบางท่านก็ประมาทอีกนะฮะ ว่าขนาดเขาเนี่ยนะขนาดเขาเนี่ยนะครับยังไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะแยกแยะเลยว่าเก๊แท้เป็นยังไงเขาไม่มีความสามารถที่จะดูพระเป็นเลย แล้วอาเนี่ยอาจะมีปัญญาดูเหรออย่างผมยังดูไม่เป็นเลย อย่างผมยังดูไม่ได้ผมยังไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลย โอ้ปรามาสกันน่าดูเลยนะครับก็คิดว่าผมเพียงแค่เล่นเขี่ยกองประคองชีพมั้ง นะครับ ผมเล่นพระจนขึ้นมาจาก นักเล่นมาเป็นนักสร้าง นะครับจากนักเล่นมาเป็นนักสร้างนะครับ แล้วก็ปั้นพระเกจิคณาจารย์มาต้องมากมายนะฮะปรามาสกัน นะครับก็คงจะหยิบยกเรื่องราวนะครับที่เราพอมี กระแสเชื้อนะครับกระแสเชื้อวัตถุมงคลมาให้ได้ชมกันนะครับก็ผมหยิบขึ้นมาให้เป็นไตเติ้ลให้ดูก่อนนะครับ ก็บางองค์ก็คงจะมี ให้ดูนะครับแต่ผมจะไม่บอกกล่าวเล่าถึงที่มาของวัตถุมงคลเหล่านี้ นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเข้ามาพบเจอตรวจเจอกันในภายหลัง นะครับในภายหลังนี่เองนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับในยุคของ พระมหาดร.บัญญัติสุจิตโตเนี่ยเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็มาพบเจอว่ายังมีคงเหลืออยู่ นะครับแต่ผมจะไม่บอกพิกัดให้เพราะผมว่าเดี๋ยวจะมีคนไป นะครับจะมีคนไป นะฮะ เราพูดแค่นี้ก็คงรักขอกันไว้ที่เข้าใจนะครับก็ดังนั้นนะครับดังนั้น นะฮะผมก็คงจะต้อง ขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถือว่าวันนี้เราเป็นช็อตสั้นๆ นะครับแล้วครั้งคราวหน้านะฮะเราจะหยิบยกเรื่องราววัตถุมงคลที่จัดสร้าง ขึ้นในนามของหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำวัดเกาะเกียงให้ได้ศึกษาเรียนรู้เท่าที่เราสืบค้น พระดาราองค์ในแบบมาให้ได้ ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ